สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ผมช่างไวนครพนมมารีวิวงานให้ทาง เอฟ ซี ทางธาตุพนมนะครับ เป็นงานยกยิงครับ ท้ายราง ท้ายดิบ รางดิบนะครับ นะครับ มือผมจะล้นๆหน่อยนะ มือผมใหญ่ไปหน่อย แต่ก็พอดีครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะ ลูกค้าสะดวกเอาไปเก็บงานเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นไม้ประดู่ รางเป็นไม้เสาเก่า ร่อง สี่มิลเฉพาะนะครับ ตรงเป๊ะนะครับ ร่องไม่คดนะครับ ก็ลูกค้าสะดวกไปเก็บงานเองเนาะ ก็มารีวิวให้ชมครับ เผื่อท่านไหนสนใจแบบนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ สนใจแชทมา โทรมา ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ สาม ขอบคุณมากครับ